เรากลัวเรื่องอาถรรพ์ไหม
เคยโดนผีหลอกหรือว่าโดนเพื่อนหรือคนนู้นคนนี้เล่าแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใจเย็นเจมส์เจมส์เป็นพระเอกพระเอก
คุณผู้ชมค่ะ รายการตะลุย From Home พาคุณผู้ชมมาพบกับ ละครเรื่อง ดวงตาที่สาม ละครผีระทึกขวัญสั่นประสาทและน่ากลัว
รู้ละ ละครตลก
ละครตลก
ละครตลก เพื่อ
คุณผู้ชมคะขอโทษด้วยค่ะเป็นละครตลกค่ะอันนี้คือว่าผู้จัดก็บอกมาเองเลยสวัสดีผู้จัดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดมาแล้วอย่างเงี้ยพระเอกนางเอกก็ต้องมาด้วยดีไหมคะ
มามามา
พบกับพระเอกนางเอกค่ะมิวนิษฐาและเจมส์มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนคะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของดวงตาที่สามตกลงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นละครผีน่ากลัว
ไม่น่ากลัวค่ะยิ้มสนุกยิ้มไปกับเรา
แต่ก็มีผีเยอะถูกไหม
ผีเยอะมาก
เยอะครับ
ผู้จัดละครผีเยอะครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราคิดถูกไหมหรือว่าพอแล้วหรือว่าเอาละต่อไปจะเป็นเจ้าแม่ละครผีแล้วเรา
คิดว่าที่สุดแล้วล่ะ ที่สุดแล้วล่ะ รวมแบบว่าดารารับเชิญดาราที่แบบว่าอยู่ในกองก็เยอะที่สุดแล้วอ่ะเยอะมากมาย
มิวกับเจมก็คงจะเพิ่งเล่นละครที่ผีเยอะขนาดนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันมันยากลำบากกว่าการเล่นละครโรแมนติกละครดราม่าไหมอะ
น่าจะมีความท้าทายอีกแบบหนึ่งในเรื่องของการแต่งตัว CG เล่นกับผีที่เราไม่ได้เห็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันน่าจะเป็นความท้าทายในแบบนั้นมากกว่าสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับ
เพราะว่าเจมเป็นคนที่ต้องใช้จินตนาการมากที่สุดเพราะตามเรื่องเจมคือคนเห็นผีถูกไหม
เป็นคนเดียวที่เห็นผีตลอดเวลาความน่าสนุกคือเหมือนในเรื่องตัวละครเรากลัวผีด้วยไงครับตอนที่เล่นน่ะสนุกมากๆครับ
ในละครเนี่ยเรากลัวผีแต่ว่าชีวิตจริงของเจมจริงๆแล้วเจมเป็นคนกลัวผีไหมเชื่อไหม
เชื่อครับเป็นคนเชื่อความรู้สึกของแบบตอนเด็กๆที่เราเคยโดนผีหลอกหรือว่าโดนเพื่อนหรือคนนู้นคนนี้เล่าแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยเราเอามาใช้ได้หมดกับละครเรื่องนี้ครับเพราะว่าเหมือนแบบเราแค่เอาความรู้สึกตอนนั้นที่เรากลัวมาขยายแล้วก็ผีที่มาเข้าฉากก็จะแต่งน่ากลัวมากๆก็ทำให้มันค่อนข้างชัดเจนมากๆกับความรู้สึกนั้นครับ
มิวนิษฐาล่ะคะเป็นคนที่กลัวผีหรือเปล่า
กลัวนะ ไม่ค่อยกล้าดูหนังผีด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยด้วยความที่เป็นละครผีที่มี comedy ด้วย ก็เลยกล้าเล่น คนไหนที่แบบปกติแล้วกลัวละครผีอ่ะดูได้เรื่องเนี้ย ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันก็จะมีความแบบ the gang ที่เขาตลกอะค่ะ มาคอยสร้างสีสัน เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้แบบโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวสุดโต่งไปเลย มันก็จะแบบมีหลายอารมณ์หลายความรู้สึก
หลายอารมณ์พอเราทำละครผีอ่ะมันต้องมีเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องอะไรเงี้ยเฮ้ยเรากลัวเรื่องอาถรรพ์ไหม
ไม่นะแต่เราไม่ได้ลบหลู่ไงเราก็เป็นผีในมุมที่ดี
ตะกี้พี่หน่อยบอกแล้วว่าดารารับเชิญมีเยอะมากคือว่ารวยมากเหรอผู้จัดแต่ก็คือว่าตรงนี้ก็คือว่า ดารามาทั้งวงการคืออะไร
คือหมดงบไปแล้วไงก็เลยจะเห็นเราเล่นเองก็มี
ใช้คนมาเล่นทั้งวงการจนในที่สุดแล้วตัวเองก็คือว่า ก็ต้องมาเล่นเองด้วยที
งบหมด
ผีรถเมล์ใช่ไหม
งบหมด พุดเดิ้ลด้วยแต่เรายังไม่บอกอุบไปก่อน
ที่หล่อนพูดนี่ก็คือว่าคือเป็นการบอกแล้วจะหน่อยจ้ะ
<laughs>
<laughs>
แต่จริงๆเจมส์เนี่ยนอกจากเป็นละครผีแล้วเนี่ยเป็น comedy
ใช่ครับ
เรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะเจมส์
ใช่ครับเป็นครั้งแรกของผมเลยก็ว่าได้เพราะที่ผ่านมาจะเล่นเป็นไม่แอคชั่นก็เป็นดราม่าก็ย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยครับผีเคยเล่นกับการสลองมาแล้วแต่ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ
มันยากมันลำบากอะไรไหมอะคะ
สมมติเราถ่าย 2-3 take ไม่มี take ไหนที่นักแสดงทุกคนเขาเล่นเหมือนกันเลย
<laughs> จริง
พอเราเจอแบบนี้เราก็ตอนแรกเราจะเหมือนเดิมตลอดเราจะเป็นคนเดียวที่แบบเล่นเหมือนเดิมพอหลังๆเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อมันบางทีเราลองไปกับสถานการณ์เราลองอะไรกับเขาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
งง
แต่เล่นเหมือนเดิมถูกแล้วนะเจมส์
อะไรนะครับ
มันไม่สดพี่หน่อย comedy มันต้องสด
อ่ะจริงจริง
มิวนิถา
ถูก
แล้วมิวอะคะมิวเองก็ต้อง comedy กับเขาด้วยหรือเปล่า
มิวอ่ะจริงๆในเรื่องมิวไม่ได้อยู่ใน the gang ไม่ได้เป็น comedy กับเขาแต่เราจะต้องอยู่ในซีนกับเขาด้วยแล้วตัวละครมิวก็จะหัวเราะแบบไม่ค่อยได้เซ็งอ่ะคืออยากจะเล่นด้วยอ่ะนึกออกปะ
มันไม่ใช่แค่มิวคนเดียวใช่ไหมพี่หน่อยที่อยากจะเล่นตลกกับเขาด้วยอะ
ใช่พระเอกด้วยผู้กำกับต้องบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นเจมส์เป็นพระเอก
แค่เข้ามาในซีน energy มันก็สูงมากๆอยู่แล้วครับพอเราเข้าไปด้วยพอแบบทุกอย่างมันสูงบางทีเราก็แบบมีคือปล่อยลองเล่นดูแต่ว่าพี่เหมียวเขาก็จะมีความเป็นตีการที่เขาอยากจะให้อยู่ในกรอบแต่ก็รับรองว่าได้เห็นอีกมุมหนึ่งของผมแน่นอนกับตัวละครนี้ครับ
คุณผู้ชมต้องฟังเรื่องนี้นะ
มาให้ขี่หลัง
โอ้โห พระเอกมาก
ซีนเกาหลีมากเลยอ่ะ